หมานป่าครับ หมานครับผม ไปดู เพิ่งจะมีเวลากินข้าวครับ สวัสดีครับผม เพิ่งจะมีเวลากินข้าวครับ เย็นนี้ครับได้ชมคลิปสนุกสนุกแน่นอนครับผม ไม่พลาด ส้มตำครับ พอดีเก๊เขาทำให้ เพิ่งจะมีเวลากิน ส้มตำครับผมส้มตำแซ่บๆ นะครับเย็นนี้มีคลิปให้ดูแน่นอนครับผม สนุกครับ ได้แผลด้วย จะเกิดอะไรขึ้นนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในคลิปนะครับในแผล เล็บขีกยาวเลย นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวรอไปชมในคลิปเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้ อุบัติเหตุครับผม นะครับเดี๋ยวรอชมในคลิป เข้า น่ากินบอแซ่บๆ ข้างหลังกินปลาดิบเป้าเบ็ดด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ทัน แย่งมาท่านบอก นะครับต่างคนต่างเฝ้าคันของใครของมันครับผมกลัวไม่ทันนะครับกลัวผิดคิว ครับ <laughs> เดี๋ยวกระจายเดี๋ยวส้มตำกระจาย เสาร์อาทิตย์เต็มหมดแล้วครับผม นะครับเดือนพฤศจิกาเสาร์อาทิตย์ก็เต็มหมดแล้วครับ เหลือแต่วันธรรมดาครับ ครับช่วงนี้ปลากำลังเข้าครับผม มันต้องจองไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เดี๋ยวผิดคิวเดี๋ยวดูด้วยนะคันไหนวิ่งอ่ะ ไม่แย่งกันแบบเมื่อกี้นะผิดคิวนะ <laughs> อยากให้เห็นบรรยากาศครับผม ฮะ ฟุกครับฟุก อิจฉาเด้หมานครับ ครับผม เดี๋ยวหัวหน้าจัดให้ครับเนี่ย วันนี้เชื้อเยอะครับวันนี้เชื้อเยอะ นะครับขึ้นเต็มเลยตั้งแต่น้ำหยุดมานี่ครับเชื้อเยอะ
แบ่งอ้อยไปหลายแล้วเนี่ยอ้อยจะหมดใส่หมด
ไม่เอาไม่เอาอันไหนที่ไม่ดีเราห้ามพูดถึง เพื่อนเพื่อนย่อมไม่ขายเพื่อน อย่าเผลอนะแอบถ่ายไว้แล้วอย่าเผลอ
อ่อยไม่เยอะอ่อย เอาเลย
กลางคืน ไปบอกครับ นะครับเมื่อเช้ามีคนอ่อยด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวรอชมดูในคลิปว่าใครเป็นคนอ่อยนะครับ แล้วออกมาอย่างนี้ครับผลออกมาอย่างนี้เลยสนุกมากนะครับขำครับขำเพิ่งจะมีเวลากินข้าววันนี้ครับกินส้มตำครับผมไม่ได้กินข้าวนะครับกินส้มตำ แดดร้อนครับผมนะครับ นวลเนียครับเพิ่งว่างครับ ครับอะไรนั้นเดี๋ยวลอง รอชมในคลิปนะครับในช่องYouTube หมอชิตคนมักม่วนแล้วก็การ Channel นะครับผมเข้าไปติดตามได้ทั้งสองช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงเย็นนี้รับรองได้ชมกันอย่างจุใจครับ มีแต่มือใหม่ครับผมนะครับ เสียงผมจะดังกว่าเพื่อนนะครับเย็นนี้รู้เรื่องครับ อย่าด่านะครับด่าได้อย่าด่าแรงนะครับ มันแน่นอนคือนี่ครับ กินตำบักหุ่งหลายเดียวก็ได้ ให้ อาหารปลาคุณครับ <laughs> คนข้างหลังนู่นนู่นไม่ใช่ผมนู่นคนข้างหลังนู่น เอาเวลาช่วงนี้แหละครับได้กินครับเดี๋ยวไม่ได้มีเวลากิน น้ำเบาแล้ว ส้มตำหมูยอนะครับนี่ครับ แกเขาตำให้ ข้าวเหนียวมีครับ อย่างนี้เลยบรรยากาศขอบอก ลุงกินกับผมป่ะ
เอาเลยครับขอบคุณมาก เอาเลยครับเอาเลยครับ
เดี๋ยวสิบ่มีแห้งท้ายคลิปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำ
โอ้ผมเป็นหยัง
<laughs> เป่าดีเด้อเป่าว่าดีป่ะท่านผมเด้อ เสียงหลอกดังไปก่อนนี่ผมอ่ะ เมื่อกี้ครับผมกระโดดข้ามลุงเขาไปก่อน <laughs> ลุงไม่ทันผม นะครับ มันแน่นอนครับคลิปเย็นนี้มันแน่นอนขอบอก รอชมรอชม แดดไม่กลัวครับ <laughs> พริกกี่เม็ดนะ ไม่รู้ นะครับเนี่ยมีแต่พริกทั้งนั้นเลยเก๊เขาใส่ให้ อร่อยครับ แล้วบอกว่าแดดมันร้อนส้มตำหมูยอครับเจ๊เขาทำให้ นะครับแม่ค้ามาเองครับวันนี้ครับ มารอบที่สองครับผม อร่อยครับเผ็ด เผ็ดด้วยอร่อยด้วยแก้แดด เดี๋ยวไม่มีเวลา นะครับ ช่วงนี้น้ำเบาครับรีบๆ กลางคืน แซบครับผมแซบเอ้ยแซบอยู่ครับ มาเด้อครับเด้อ เพิ่งจะว่างครับผม นะครับ วันนี้มีแต่มือใหม่ครับ รอชมในคลิปเย็นนี้ครับ สนุกแน่นอน ใครเป็นยังไงอะไรไงนะเดี๋ยวไปติดตามดู <laughs> ลุงดูมึงแน่ลอกไปลอกไป ลุงลอกไป ลอกแล้วบ่ครับ นั่นบอกลอกตัวนี้เราบอก อ๋อลอกแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อมันกินอีกก็จะได้แลนบ่ทันอีกเด้ ผมไปก่อนให้ผมอ่ะ ฮะ เดี๋ยวพันกันเละเทะ มันกินมาเลย ครับมาด้วยครับส้มตำแซ่บๆนัวๆยั่วๆครับ ออกไปเช้าแลงกลับครับผมเนี่ย ครับวันละรอบครับไปเช้าเย็นกลับครับ เมื่อยบ่ลุง เมื่อยบ่ เมื่อยแต่มันบ่ <laughs> เอาเลยครับเอาเต็มที่เลย มือใครยาวสาวได้สาวเอาครับ มือใหม่ครับผมนะครับ มือใหม่แต่ฝีมือไม่ธรรมดาครับนะครับตกง่ายครับตกปลาทะเลนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศครับต้องมาครับ มาตกปลาหน้าดินลอยสายครับ ไปเก๋าป่ะน่ะอ๋อไม่ใช่ ตัวใหญ่เหรอ ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ครับวันนี้มาจากระยองนี่เองครับนะครับ อยู่หลังบ้านนี่เองครับมาจากระยองนะครับ มารอบที่สองครับ อยู่แถวบ้านค่ายนี่เองครับ โมเจก็มาตำส้มตำให้กินอร่อยอย่างนี้เลยแม่ค้ามาเอง โคกละ40 บาทนะครับแถวบ้านค่ายนะครับถ้าเห็นหน้าจะร้องอ๋อนะครับ เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่แถวบ้านค่าย วันนี้เรือเยอะครับ นะครับ พอช่วงบ่ายๆช่วงเย็นมานะครับพอน้ำเบาเรือก็จะเข้าพื้นที่กันเยอะ ต้องไปลุ้นกันไม่รู้ใครจะได้ไม่ได้นะครับ ของในน้ำครับผมนะครับใครโดนก็งัดกันละครับ เดี๋ยวรับชมเย็นนี้ครับผมสนุกแน่นอน นะครับบางทีก็จะลงดึกหน่อยนะครับมันมีเวลา นะครับ ถ้าหัวค่ำถ้าลงเสร็จผมก็จะ อัพลงให้ดูด้วยนะครับรอชมแล้วกันนะครับ กดกระดิ่งไว้ครับผมนะครับพอลงคลิปปุ๊บมันจะแจ้งเตือนให้เรานะครับได้ดูก่อนใครครับเพื่อนเลย ติดตามได้ทั้งสองช่องนะครับช่องหมอชิตคนมักม่วนแล้วก็การ Channel นะครับ ฝากติดตามช่องการ Channel ด้วยนะครับ ช่องลูกชายครับผม บางครั้งก็จะลงทั้งสองช่องเลยนะครับ จะลงอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวคอยเข้าไปติดตาม นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขอกินส้มตำก่อนนะครับ เดี๋ยวกินแล้วจะทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปเย็นนี้ครับ